สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BYAONCHannel นะครับ รับซื้อเหรียญแล้วก็พระเครื่องทั่วไปนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเหรียญสิบบาทนะครับ ที่มี FC นะครับส่งเหรียญมาขายผมนะครับ ในราคาเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ในคลิปนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ โดยที่ไม่ตั้งใจหรือตั้งใจนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยผมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมนะครับ จะได้มาอธิบายครับเกี่ยวกับเหรียญต่างๆ แล้วก็ประกาศรับซื้อเหรียญต่างๆนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ทั้งความรู้แล้วก็ประสบการณ์ต่างๆที่ผมอันนี้มาแล้วกันนะครับ จะมาเล่าให้ฟังบอกให้ฟังนะครับ เป็นความจริงทั้งหมดนะครับ เป็นข้อมูลจริง ๆ ที่หาแหล่งอ้างอิงได้นะครับหาแหล่งอ้างอิงได้แล้วก็จากประสบการณ์ผมนะครับ โอเคนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มดูเหรียญสิบบาทนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มดูเหรียญสิบบาทครับ ผมก็จะมีเรื่องมาแจ้งบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมีการนะครับทำเกี่ยวกับตอบคำถามครับ ในตอนที่ยอด Subscribe นะครับครบ สามหมื่น คนนะครับ ผมก็จะมีการตอบคำถามนะครับ ให้เล่นเกมร่วมสนุกกันนะเพื่อรับเสื้อนะครับของทางช่องนะครับ โดยฟรีๆโดยไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาบอกวันเวลาอีกทีนึงครับว่าเกมจะเป็นยังไงนะครับ วิธีการเล่นจะเป็นยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องผมไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ ได้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ในเล่นเกมง่ายๆนะครับ ตอบคำถามอะไรก็ได้ง่ายๆ เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนะครับ แค่ให้เตรียมตัวไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันก็สามหมื่นกว่าคนแล้วตอนนี้นะครับ มันก็แต่ตอนนี้ผมยังไม่ค่อยมีเวลานะครับ ผมก็เลยยังไม่ได้ทำนะครับ แต่ผมจะแจกแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมบอกอะไรแล้ว ผมก็ต้องทำให้ได้นะครับ โอเคนะครับ ก่อนจะไปเริ่มเรื่องก็มาตอบคำถามเพื่อนๆก่อนนะครับ มาตอบคำถามเกี่ยวกับเหรียญบาทก่อนนะครับ เหรียญบาทนะครับ เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เหรียญบาทนะครับ เหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ลักษณะยังไงเหรอครับ ลักษณะแบบ ลักษณะแบบนี้นะครับ ขออภัยนะครับ อ่ะ ลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นปะลักษณะที่มีบวมๆปูดๆขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ถามว่าผมรับซื้อไหม ผมรับซื้อไหมนะครับ มีคนส่งรูปมาทางไลน์นะครับ หลายๆคนนะครับ ผมจะบอกว่าเหรียญพวกนี้ผมไม่ได้รับซื้อนะครับ เพราะว่ามันเป็นเหรียญเนื้อเหล็กนะครับ เนื้อเหล็กนะครับ มาชุบนะครับ ข้างในมันก็จะเป็นสนิมนะครับ อย่างเงี้ย มันเป็นสนิมที่มันผุออกมาปะทุออกมานะครับ มันไม่ได้มีความพิเศษหรืออะไรนะครับ แต่ถ้าเหรียญไหนที่สนิมมันยังออกมาข้างนอกไม่ได้ มันก็จะเป็นลักษณะบวมๆปูดๆอย่างนี้นะครับ มันไม่ได้เกิดจากบล็อกนะครับ มันไม่ได้เกิดจากบล็อกนะครับ ผมอธิบายให้ฟังมันไม่ได้เกิดจากบล็อกนะครับ ถ้าเราลองเทียบกับเหรียญทั่วไปนะครับ เห็นปะเนี่ยเหรียญขวามือนะครับ จะมีเพื่อนๆส่งมาขายผมบ่อยๆนะครับ เนี่ย เห็นไหมเหรียญที่มันมีลักษณะปูดๆบวมๆเนี่ย แต่ผมจะบอกให้มันไม่ได้เกิดจากการผลิตนะครับ แล้วมันก็ไม่มีราคานะครับสำหรับผมนะ แต่ถ้าคนไหนที่เขารับซื้อกันหรือไปทำคลิปมารับซื้อก็ลองไปส่งขายเขาดูแล้วกันนะครับ แต่ผมจะมาบอกว่าผมไม่ได้รับซื้อนะเหรียญลักษณะแบบนี้ แล้วก็มันไม่ได้เกิดจากการผลิตแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะ เอาหัวการันตีแล้วเอาแบบ เอานี่การันตีเลยแล้วกันว่ามันไม่ใช่ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็มาบอกคลิปมาบอกให้ฟังกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ จะได้ไม่ถูกคนอื่นเขาหลอกนะครับ โอเคนะครับ ไปเหรียญต่อไปนะครับไปเหรียญต่อไปนะอีกหนึ่งคำถามครับเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับก็มีเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยครับส่งมานะครับส่งมาพร้อมเหรียญอื่นๆนะครับส่งมาพร้อมเหรียญอื่นนะถามว่ามีราคาไหมผมจะบอกว่าเหรียญอย่างนี้มันเป็นเหรียญที่มันเป็นสนิมนะครับมันเป็นสนิมมันไม่ได้มีความพิเศษเป็นสีที่มันสีเขียวหรืออะไรนะอันนี้เขาเรียกว่าสนิมเขียวนะครับสนิมเขียวเกิดจากอะไรนะครับเกิดจากความชื้นนะครับอะไรอย่างนี้นะครับการทับถมของเหรียญการเหรียญวางเหรียญทับๆกันกับเหล็กหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นสนิมได้นะครับการเก็บรักษาอะไรต่างๆนะครับ เหรียญอย่างนี้นะครับผมไม่ได้รับซื้อนะไอ้มีสีเขียวๆอย่างเงี้ยล้อมรอบนะครับเพราะบางคนคิดว่ามันจะเป็นเหรียญที่มันหายากนะครับเขียวดำแดงอะไรเงี้ยมันไม่ได้หายากนะครับมันไม่ได้หายากมันเป็นเหรียญที่มันแบบว่าเก็บรักษาไม่ดีหรือเหรียญชำรุดนั่นเองนะครับแต่เรายังใช้ได้มันมีมูลค่าแค่หน้าเหรียญนะครับสิบบาทนะครับถ้ามีใครมีเหรียญอย่างนี้ก็รีบๆใช้นะครับก่อนที่ใช้ก็แอบๆหน่อยแล้วกันนะครับเผื่อเจ้าของร้านเขาอาจจะไม่รับอะไรอย่างเงี้ยต้องแอบๆใช้หน่อยนะครับ เออแต่เขารับแหละเขารับแหละหรือไม่ถ้าเราแบบกลัวถ้าร้านไหนเขาไม่รับเราเหรียญพวกนี้ไปแลกธนาคารได้นะครับธนาคารก็รับแลกนะหรือไปแลกที่กองกษาปณ์ก็ได้นะครับเพราะว่ายังมันยังไม่ได้เป็นเหรียญที่ชำรุดนะยังไม่ได้แบบยังใช้ได้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะครับนี่ความรู้นะครับถ้าใครมีเหรียญที่มันแบบลักษณะแบบที่มันแบบดำๆค้ำๆแบบเราดูไม่น่าใช้เราก็ลองรวบรวมเก็บไว้รวบรวมเก็บไว้แล้วก็ไปแลกที่กองกษาปณ์นะครับกรมธนารักษ์นะครับเขาก็รับแลกนะครับรับแลกเอาเหรียญใหม่ๆออกมาให้เรานะครับเราเลยเอาเขาเหรียญเก่าๆพวกนี้เข้าไปทำลายนะครับในระบบเขาเอาไปทำลายถ้ามันเก่ามากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามีเยอะๆก็ต้องรีบไปแลกนะครับเพราะว่า ปล่อยไว้นานๆนะครับไอเหรียญก็จะผุพังไปเรื่อยๆนะครับเราต้องไปรีบแลกไม่ว่าจะแบงค์หรือจะเหรียญนะครับลองดูนะครับ นะครับ กองไอ้กรมธนารักษ์เนี่ยครับมันก็จะมีอยู่ตามทุกจังหวัดนะครับแทบทุกจังหวัดนะครับลองดูนะฮะข้อมูลดูใน Google นะครับ Google ผมอธิบายได้แค่นี้แหละนะ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะมาดูนะครับเหรียญสิบบาทนะครับที่มีนะครับ พี่วิชาญนะครับวิชาญนะครับส่งมานะครับพร้อมขายพร้อมเหรียญอื่นๆนะเขาส่งเหรียญนี้มาให้ผมดูนะครับ และผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าเหรียญนี้มันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับเขาจะขายผมนะครับเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับเขาบอกว่าช่องอื่นๆก็มีรับซื้อนะ อะไรอย่างเงี้ยเขาเลยส่งให้ผมดูเป็นตัวอย่างนะครับผมก็เลยเออเอามาดูนะครับว่ามันพิเศษตรงไหนนะครับลองดูนะครับถ้าเพื่อนๆตรงไหนสังเกตดูเหรียญนี้มันมีความพิเศษตรงไหนล่ะครับดูนะครับเห็นปะ ดูนะอันนี้ด้านหน้านะครับด้านหน้าก็ลองดูนะครับมันเป็นพิเศษตรงไหน และดูด้านหลังนะครับดูด้านหลังนะครับ ถามว่าพิเศษตรงพศหรือเปล่าไม่ใช่นะครับสองห้าห้าหกก็เป็นพศธรรมดานะครับพศธรรมดาหาได้ทั่วไปผลิตเยอะนะครับ ความพิเศษที่เขาพูดถึงนะครับที่จะมาขายผมนะครับในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ ตรงนี้นะครับจุดนี้นะครับจุดนี้นะครับที่เขาบอกว่ามันมีความพิเศษตรงขอบ ขอบสีทองด้านในนะครับที่มันเป็นรอยแบบนี้ค้ำๆดำๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ส่องกล้องให้ดูนะครับมันเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับ เห็นปะ นี่นะครับ เนี่ยที่เขาบอกว่ามันพิเศษตรงนี้แหละครับ ที่จะมาขายผมหนึ่งหนึ่งพันบาทนะครับ เพราะว่ามันมีถึงด้านหน้าด้านหลัง ด้านหน้าด้านหลังมีทั้งสองด้านนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ แต่นะครับเหรียญนี้นะครับ ผมจะบอกพี่วิชาญให้นะครับ ว่าผมก็ไม่ได้รับซื้อนะ ผมโทรไปคุยกับเขาแล้ว ผมก็เลยเอาเหรียญนี้มาทำคลิปนะครับ เพื่อเป็นความรู้ให้เพื่อนๆนะครับ เหรียญนี้ผมไม่ได้รับซื้อนะครับ และถามว่ามันเกิดจากการผลิตผิดพลาดไหม ถามว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้ผลิตผิดพลาดหรอกครับ มันก็เป็นเหรียญปกติทั่วไปนะครับ แต่การเก็บรักษาของเหรียญเนี่ยครับ การเก็บเหรียญ การโดนความชื้นอะไรเงี้ย มันก็อาจจะมีผิวเหรียญเนี่ย ตรงนี้มันอาจจะขึ้นเป็นคราบดำๆได้นะครับ เพราะเหรียญพวกนี้เวลาออกมาจากกองกษาปณ์ก็จะเคลือบ มีสารเคลือบป้องกันผิวไว้ ประมาณนึงนะครับสำหรับกลัวเหรียญที่มันจะเก่าหรืออะไรนะครับ รักษาผิวเหรียญไว้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่อย่างเงี้ยมันอาจจะเกิด ปฏิกิริยาเคมีหรืออะไรก็ได้ทำให้มันอาจจะเป็นสีค้ำๆแบบนี้นะครับ สีค้ำๆตามขอบตรงนี้นะครับ ไม่ได้ค้ำทั้งเหรียญด้วยนะ ตามขอบตรงนี้นะครับหรืออาจจะโดนน้ำยาอะไรมากเกินไปนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ แต่ผมจะบอกได้ว่ามันไม่มีราคานะครับสำหรับผมมันยังไม่มีราคารับซื้อหรือว่า ราคาที่มันมากกว่าหน้าเหรียญนะครับ เหรียญอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเหมือนที่ผมบอกครับ มันไม่ได้ผลิตผิดพลาดนะครับ มันเป็นผลิตธรรมดาเนี่ยแหละครับนะครับ แต่อยู่ที่การเก็บรักษามากกว่านะครับ เหรียญนี้นะครับ สรุปว่าผมไม่ได้รับซื้อนะ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ไม่ได้รับซื้อนะครับ ในราคา หนึ่งพัน บาท ผมก็ไม่รับซื้อนะครับ ผมจะรับได้แค่สิบบาทนะครับ ตามหน้าเหรียญนะครับ เออผมก็ขอแลกไว้สิบบาทนะครับ ตามหน้าเหรียญนะครับ เอาไว้แบ่งปันความรู้เพื่อนๆนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่วิชาญไว้ที่นี้ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ที่มาแบ่งให้มาแบ่งปันความรู้กันนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าทุกคนดูคลิปนี้คงจะเข้าใจนะครับ เหรียญทั้งหมดในวันนี้ที่ผมเอามานำเสนอนะครับ ผมไม่ได้รับซื้อเลยสักเหรียญนะครับ ผมไม่ได้รับซื้อเลยสักเหรียญนะครับ เหรียญที่ผมมานำเสนอในวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหนึ่งบาท เหรียญสิบบาท เหรียญแรกผมไม่ได้รับซื้อเลยนะครับ ฟังคลิปผมมาตรงนี้ฟังให้ดีๆนะครับ ว่าผมไม่ได้รับซื้อเลยนะครับ วันนี้มาแบ่งปันความรู้กันล้วนๆนะครับ ถ้ายังไงนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนนะครับ มีเหรียญหรือมีพระเครื่องนะครับ อยากให้ผมดูหรืออยากส่งรูปมาประเมินราคา หรือพูดคุยกันก็ส่งมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ เอ โอ เอ็น นะครับ ซี เอช เอ็น เอ็น อี แอล แปดแปดแปด นะครับ อ้น Channel แปดแปดแปด นะครับ พิมพ์เป็นตัวภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กนะครับ โดยไม่ต้องกดเว้นวรรคนะครับ แล้วกดค้นหาเพื่อนด้วย ไอ ดี นะครับ ก็จะเจอนะครับ ช่องผมนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นขึ้น ไอ ดี ไลน์ ไว้ที่มุมบนซ้ายมือนะครับ แล้วก็ คิว อาร์ Code ไว้ให้นะครับ ไว้สแกนกันได้เลยนะครับ จะได้สะดวกสบายนะครับ ส่วนคนไหนนะครับที่เล่น ไลน์ ไม่มี ไลน์ เครื่องไม่มี ไลน์ หรือว่าเล่น ไลน์ ไม่ได้หรืออะไรนะครับ ก็โทรมาได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์แปดสี่ นะครับ สามสี่หนึ่งเก้าหนึ่งห้าหก นะครับ ศูนย์แปดสี่ สามสี่หนึ่งเก้าหนึ่งห้าหก นะครับ โทรมาได้ตอน เก้าโมงถึงสี่ทุ่มนะครับ เก้าโมงถึงสี่ทุ่มนะครับ อาจจะรับบ้างไม่รับบ้างนะครับ ขึ้นอยู่ความว่าขึ้นอยู่ว่าว่างตอนนั้นหรือเปล่า หรือขับรถหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมก็จะโทรกลับไปนะครับ ถ้าใครโทรมานะครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีนะครับ พระเครื่องอยากให้ไปดูที่บ้านหรืออะไรก็ลองโทรมาพูดคุยกันก่อนนะครับ ถ้าบ้านคุณไม่อยู่ไม่ไกลจากกรุงกรุงเทพมากนัก หรือกทมมากนักนะครับ หรือถ้ามีพระเครื่องเยอะๆจริงๆผมอาจจะไปที่บ้านคุณเลยได้ ถ้าอยู่เชียงใหม่อะไรผมอาจจะไปได้นะครับ แต่ต้องดูรูปดูอะไรวิเคราะห์อีกทีนึงนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ และผมว่าแนะนำอีกอย่างนะครับ ว่าเราไม่ควรไปเอาเหรียญของคนอื่นนะครับ มาถ่ายรูปให้ผมดูนะ ผมจะแนะนำแล้วบอกไว้ตรงนี้นะไม่ว่าเหรียญหรือพระเครื่องเราอย่าไปถ่ายรูปของคนอื่นแล้วเอามาให้ผมดูนะครับ เวลาผมสนใจเหรียญหรือพระเครื่องขึ้นมาแล้วคุณก็บอกเป็นของคนนู้นคนนี้ต้องไปถามเจ้าของก่อนอย่างนี้ผมไม่เอานะเอาเหรียญที่เป็นของคุณเองนะครับ คุณมีอำนาจการตัดสินใจได้เองนะครับ ผมถึงจะเออสบายใจนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมางอแงงี่เง่ากันอีกนะครับ ผมรำคาญนะเพราะอย่างเงี้ยนะครับ ต้องขอความรบกวนแบบเพื่อนๆนะครับ ว่าต้องเอาเหรียญที่เป็นของตัวเราเองนะครับ ที่เราขายได้จริงนะครับ ที่เรามีอำนาจการตัดสินใจนะครับ มาส่งรูปให้ผมดูนะครับ โอเคนะครับ เราจะได้ซื้อขายกันจริง ๆนะครับ ถ้ายังไงคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ